หุ้นนางฟ้ามีตัวไหนที่ราคาถูกบ้างครับตอนนี้เอ่อ เมตานะครับน่าจะเมตาน่าจะถูกสุดนะสำหรับผมเพราะว่าเอ่อโอเคอย่างแรกเลยคือ พี อี ค่อนข้างถูกนะน่าจะแบบยี่สิบกว่าๆยี่สิบต้นๆอ่ะยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าประมาณนี้นะครับแล้วก็อย่างที่สองเนี่ยคือ Meta มี Free Cash Flow ต่อหุ้นเยอะที่สุดนะครับตอนนี้ในในตลาดนะครับเอ้ยในในตัวเจ็ดนางฟ้านะเอ่อผมจำตัวเลขไปๆไม่ได้แต่ว่าเกินสิบกว่าถามว่าตัวเลขนี้สำคัญยังไงนะครับคือ Free Cash Flow เนี่ยเป็นตัวเลขที่แสดงให้เห็นว่าบริษัทนี้มีเงินเหลือไปเล่นเกมอีกเท่าไหร่นะครับเกมในที่นี้ก็คือเกม Data Center เกม เอ ไอ นะครับอย่างตัว Microsoft Google แล้วก็ Amazon เนี่ยสามตัวนี้ใช้เงินลงทุนเยอะมากนะครับซึ่งตัวของ Google เนี่ยยังมีเงินเหลือเยอะนะครับ Microsoft ยังมีเงินเหลือเยอะแต่ว่า Amazon เนี่ยค่อนข้างช็อตเงินแล้วไอ้ตัวนี้จะค่อนข้างลำบากนะครับซึ่ง Amazon เนี่ยจะเหมือนกับ Oracle นะครับแต่ว่า Oracle เนี่ยจะหนักกว่าเงินแทบไม่มีแล้วนะต้องกู้เยอะมากนะครับซึ่ง Meta เนี่ยด้วยความที่ ผมว่านะเขาออกตัวช้ากว่าสามเจ้าแรกนะครับมันทำให้เขาเนี่ยยังมีเงินเหลือเยอะอยู่จากธุรกิจเดิมนะครับซึ่งก็คือธุรกิจโซเชียลแพลตฟอร์มนะครับก็ที่เราเล่นกันเนี่ยผมพูดชื่อไม่ได้เดี๋ยวโดน TikTok ยิงนะครับซึ่งพอมันเงินเหลือเยอะเนี่ยมันทำให้ในอนาคตถ้ามันมีเทรนด์อะไรมาเนี่ยเขาสามารถลงทุนได้เยอะนะครับโดยที่เขาไม่ได้มีภาระทางการเงินมากนะครับที่ผ่านมาเนี่ยที่คุณเห็นว่าเฮ้ยไอตัว Meta เนี่ยคุณมาร์คซักเกอร์เบิร์กเนี่ยเอาเงินไปซื้อแบบพนักงานคนอื่นทีละร้อยล้านร้อยล้านเนี่ยทำได้ยังไงนะครับก็เพราะว่าเขามีเงินเหลือเยอะเท่านั้นเอง นะครับผมก็เลยมองว่าเอ้ย Meta เนี่ยก็ดูเป็นหุ้นที่ ธุรกิจนะครับอาจจะค่อนข้างผมว่ามันก็โอเคนะค่อนข้างโอเคเลยนะแล้วก็มีเงินเหลือเยอะนะครับเพราะค่อนข้างโอเคนะ